จะเป็นนักร้องคนไหนกันอีกคะ หลังจากที่เพจดังเนี่ยได้ออกมาแฉแหลกพฤติกรรมของนักร้องลูกทุ่งสาวคนนี้ค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยตอนนี้ถังแตกเลยนะคะ ไถของจากแฟนคลับไปอย่างเยอะเลยค่ะ โดยอ้างว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีของใช้นะคะ และยังขาดเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหลายอย่างเลยค่ะ ซึ่งทางด้านแฟนคลับเองนะคะ ก็หมดเงินไปกับเธอเนี่ยมากมายเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ แฟนคลับยังต้องคอยโอนเงินค่าโน่นค่านี่ให้เธอใช้อีกด้วยค่ะ
ทำเอาสายเผือกเนี่ยไม่ต้องพักกันอีกแล้วค่ะ เมื่อเพจคนลูกทุ่งนะคะ ได้ออกมาโพสต์คำใบ้ค่ะ ระบุว่านักร้องลูกทุ่งคนสวยถังแตกค่ะ ไถของจากแฟนคลับ อ้างที่บ้านเนี่ยไม่มีของใช้ค่ะ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะ สวยเสียงดีค่ะ ถังแตก ถึงขนาดบอกแฟนคลับนะคะ ที่บ้านเนี่ยขาดเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายอย่างค่ะ ให้โอนค่าโน่นค่านี่ให้หน่อย แรกๆเนี่ยแฟนคลับหลงเชื่อนะคะ เพราะรักจึงโอนเงินไปให้ค่ะ หลังๆชักถี่ค่ะ ขอของโน่นนี่ตลอดเวลาเลย โดยให้โอนเงินค่าของเนี่ยมาให้ตลอดเลยค่ะ แฟนคลับนะคะ เริ่มถอยห่างไปหลายคนแล้วค่ะ จากที่เคยมีแฟนคลับนะคะ ชมไลฟ์สดเนี่ยหลายพันค่ะ ตอนนี้เหลือหลักสิบเท่านั้นค่ะ นี่แหละนะเขาเรียกว่าชื่อเสียงไม่คงที่ เพราะทำตัวเองแท้ๆ แฮชแท็กคนลูกทุ่ง แฮชแท็กเพลงลูกทุ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ พร้อมกับบอกคำใบ้นะคะ เพิ่มเติมของนักร้องลูกทุ่งสาวสวยคนนี้ค่ะ งานนี้ก็คงต้องมาลุ้นกันแล้วค่ะ ว่าหวยจะไปออกที่นักร้องสาวท่านใดนะคะ โดยบางคอมเมนต์เนี่ย ก็บอกว่าประเภทชอบขอเนี่ยชอบเรียกร้องความสนใจใครก็ดูออก แล้วจะค่อยๆหายไปค่ะ มันน่าเกลียด อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ แฟนคลับก็รักจนตาบอดเนาะ โง่แท้ตาบอดหูหนวก หลงจนหมดตัวกันไปเลย